สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีคลิปมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ ถ้าคุณบอกว่าเทคนิคอลมันไม่ work ใช่คุณพูดถูกแล้ว นี่เป็นคำพูดของ คุณปู่นักเทรดครับ ผู้มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีในตลาดหุ้นนะครับ ท่านบอกไว้แบบนี้ท่านนี้ เป็น Market Wizard ครับเป็น Market Wizard ผู้ที่ใช้เทคนิคในการเทรดแล้วร่ำรวยนะฮะ คนที่ใช้เทคนิคเทรดและร่ำรวย แล้วบอกคนอื่นว่าถ้าคุณบอกว่าเทคนิคมันไม่ work ใช่คุณพูดถูกแล้วนี่ผมว่า มันเป็นสิ่งที่นี่หน้าตาแกนะครับ <laughs> หน้าตาแก โรคจิตไหมครับโคตรโรคจิตเลยนะ มันเป็นสิ่งที่ผมว่า มันน่ามาคิดต่อนะทำไมเซียนเขาพูด ตรงๆแบบนั้นขอสารภาพแบบ หมดเปลือกอย่างนั้นครับ นี่เป็นทวีตของแกนะทวีตแกเนี่ยนะผมได้ดูใกล้ๆครับเอาเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่ทวีตแกนะแต่ว่าสำหรับพวกคุณที่บอกว่าชาร์ตมันไม่ได้ผลนั้น ฉันจะบอกว่าคุณพูดถูกจริงๆนะฮะ ชาร์ตหรือแผนภูมิราคานั้นล้มเหลวบ่อยมากกว่าที่มันจะถูกต้อง และแผนภูมิ ราคาในความคิดของฉันไม่ได้เป็น เครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการคาดการณ์ราคานะครับนี่เป็นทวีตของแกที่เป็นต้นกำเนิดให้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ ถ้าคุณคิดว่า เทคนิคนั้นมันไม่ work ใช่คุณคิดถูกครับ แล้วเขาก็ และปู่ก็ทำหน้าเงี้ย <laughs> ยิ้ม ยิ้มแบบ มีเลสไนนะฮะ ซึ่งทวีตแกนี่ก็ไปประทับใจคุณแจ็คชเวเกอร์นะผู้ที่ทำหนังสือซีรีส์ ชุด Market Wizard ก็ไปสัมภาษณ์ลุงปู่ Peter Brandt เนี่ยนะฮะบอกว่า นี่เป็นคอมเมนต์ที่มันดูแบบ มันดู odd คือแบบ ประหลาดนะประหลาดดูเพี้ยนๆสำหรับ จากนักเทรดสายเทคนิคที่อยู่รอดระยะยาวนะครับ แต่ ประเด็นของแกคือว่า จริงๆแล้วนั่นอะเทคนิคอะหรือชาร์ตหรือการใช้กราฟนั้นมันไม่ได้ มีประโยชน์ สำหรับการคาดการณ์ในอนาคตครับ แต่ว่ามันมีประโยชน์ในการกำหนดครับ stop loss แล้วก็มีการ คำนวณความเสี่ยง แล้วก็ เปรียบเทียบกับโอกาสที่ควรจะมีนะนี่เป็นสิ่งที่ เป็นการขยายความนะขยายความ คำพูดของ Peter Brandt จากแจ็คชเวเกอร์ที่ มีความเมตตาต่อนักเทรดมือใหม่อย่างยิ่งเลยนะ แต่ผมชอบอ่ะ ผมชอบแกมีแบบ คือต้องมาจากรูปนี้จริงๆครับโอ้โหถ้าคุณคิดว่าเทคนิคอลมันไม่ work ใช่คุณคิดถูกเลยแกก็ยิ้มหน้าตาอย่างเงี้ยโอ้มันโดนใจจริงครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมนะฮะ ผมไปเจอนักเทรดที่ใช้เทคนิคอลหลายคน พูดแบบนี้ตรงกันเลยครับเขายอมรับเลยว่า เทคนิคอลไม่ work ครับและเขาดีใจนะที่มีคนบอกว่าเทคนิคอลไม่ work แต่ คนพวกนั้นฮะเขาใช้เทคนิคอลแหละในการเทรดและทำเงินได้อย่างมหาศาลฮะ อีกคนหนึ่งฮะ คนหนึ่งคือพี่มาร์ค มิเนวินี่ฮะเนี่ย มีบางคนบ่นนะว่าเนี่ย breakout อ่ะมันไม่ work หรอกนะ มันทำให้ฉันต้องตัดขาดทุนเหมือนกับหูเหมือนกับตัดริบบิ้นเลยทีเดียว แล้วพวกเขาก็เลิก ที่จะ เทรดแบบ breakout จนกระทั่งพวกเขาเห็นว่าอ้าว การเทรดแบบ breakout นี่มัน work เลยนี่หว่า แต่เขาก็ไม่ยอมทำอะไรครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตลาดหรอกครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ วิธีการแก้ปัญหาและการตอบสนองคุณต่อตลาดต่างหากครับพูดง่ายๆคือ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ false breakout หรอกแต่ปัญหาอยู่ที่ mindset คุณครับทัศนคติคุณต่อ false breakout ต่างหากครับนี่เป็นสิ่งที่เซียนบอกนะพี่มาร์กเองเนี่ยก็ ยอมรับตรงๆครับว่า มันมีทวีตหนึ่งที่ผมจำได้คือแกหัวเราะเลยนะแกดีใจนะที่มีคนบอกว่าเฮ้ย breakout มันไม่ work หรอกเนี่ยมีคนบ่นมากมายดีบอกดีมันจะได้กำจัดคนที่ ไม่ได้ศรัทธาออกไป แล้วตอนนั้นแหละ breakout มันจะเริ่มกลับมา work อีกครั้งหนึ่ง <laughs> นี่เป็นสิ่งที่ เซียนหุ้นเขาบอกนะครับ ทำไมครับทำไมเซียนหุ้น ที่บอกว่าเทคนิคมันไม่ work หรอกเขายังคงเทรดด้วยเทคนิค ทำไมครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้เทคนิคในการ เหมือนกับ โฟกัสในแบบที่ มือใหม่เขาทำไง คือมือใหม่อ่ะเข้ามาเทรดเขาคิดว่า สูตรการเทรดต่างๆมันเหมือนกับ อุปกรณ์ไฟฟ้าครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ทำเงินได้เลยครับ ถ้าเสียบแล้วทำเงินไม่ได้เลยเนี่ยคือมันเสียครับเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมันเสียเลยเขาทิ้งแล้วหาเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ครับนี่เป็นมุมมองของ นี่เป็น mindset ของมือใหม่ครับที่ยังไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจเกมการเทรดเลยครับ เขาคิดว่าสูตรต่างๆนานาที่เขียนหนังสือออกมาเนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้า เสียบปลั๊กแล้วต้อง work ครับถ้าไม่ work คือ มันพังมันใช้ไม่ได้นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าผิดครับเพราะว่าเซียนหุ้นจริงๆครับเขารู้มันไม่ work ครับแต่ แต่เขาใช้ ในข้อดีมันครับ เขาพึ่งพาข้อดีมัน และเขาก็ มีกฎในการบริหารจัดการ ข้อเสียมันครับ ยังไงครับ คือ ถึงแม้ว่า เทคนิคอล หรือ price pattern มันไม่ได้แม่นยำทุกครั้งครับ มันครึ่งๆเลยบางทีอาจจะแม่นยำต่ำกว่าด้วยซ้ำไป แต่ทำไมเขาจะทำเงินได้ครับ เพราะว่า เขามีการรอคอยครับ รอคอยรูปแบบโอกาส รูปแบบราคาที่มีเสี่ยงต่ำกับมี risk ต่ำ reward สูงครับ เขารอคอยครับนะฮะ สองเขามีการบริหารความเสี่ยงครับ ถ้า การเข้าเทรดครั้งนั้นมันเป็นการเทรดที่แย่คือผิดพลาด เขาทำยังไง เขาตัดขาดทุนยังไง cut loss short and let profit run ครับ 3. เขามีการ position sizing ที่ดีครับ คืออะไรครับ หุ้นผู้แพ้มีเงินในนั้นน้อยครับ หุ้นผู้ชนะมีเงินในนั้นเยอะครับ แค่นี้ฮะ แล้วก็ทำซ้ำฮะ นี่เป็นหลักการที่เซียนหุ้นทำครับ มีไหมครับ มีไหมที่พวกเขา สนใจ ข้อด้อยของเทคนิคอลไม่มีนะครับ เพราะว่าเซียน จะไม่เคยดูแคลนความบกพร่องของเทคนิคอลครับ เพราะว่า เขาเข้าใจดีครับว่ามันมีความบกพร่องครับ แล้วเขาก็เลือกที่จะใช้ประโยชน์จากข้อดีของมัน เหมือนกับครั้งหนึ่งที่ผมเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเจสซี่ลิเวอร์มอร์ครับจำได้นะ มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์แบบใหญ่โตเลยว่า เจสซี่ลิเวอร์มอร์ไม่ได้เจ๋งหรอกเขาเพราะเขาฆ่าตัวตาย <laughs> แค่นี้ครับเขาก็จบไปเขาก็โพสแล้วก็ทิ้งไปครับ ซึ่ง บอกเลยนะว่า mindset แบบเนี้ย โอ้โห ไปต่อได้ยากจริงครับ เพราะว่า มีคนที่เขาศรัทธาเจสซี่ลิเวอร์มอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาศรัทธาเพราะเจสซี่ลิเวอร์มอร์ฆ่าตัวตายครับเขาศรัทธาเพราะลิเวอร์มอร์รวยครับ รวยจากการเทรดครับ แล้วเขาก็ศึกษาว่าทำไมลิเวอร์มอร์ทำยังไงจึงได้รวยครับ แล้วลิเวอร์มอร์ทำยังไงถึงได้ล้มเหลว ศึกษา 2 ด้านครับ เขาเอาด้านดีไปเป็นพาหนะเป็นเครื่องมือในการทำเงิน และเอาด้านเสียนั้นมาเป็นอะไรครับ เป็นกฎครับ ป้องกันให้เขาไม่ต้องเสียหายอย่างนั้น ไม่ต้องล้มเหลวแบบลิเวอร์มอร์ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผู้ชนะทำนะครับ ผู้ชนะนั้น เขา ไม่ได้ ต้องการระบบที่มัน perfect หรอก เขาต้องการระบบที่มัน มีความแม่นยำอยู่เพียงนี้แหละประมาณสัก 50% ออฟก็พอแล้วครับ แล้วเขา ใช้ประโยชน์ จาก ข้อดีมันครับให้มากสุดแล้วก็ สร้างกฎขึ้นมาและหลีกเลี่ยงข้อเสียมันให้มากที่สุดครับ ที่สำคัญนะครับ เซียนอ่ะ เขาโฟกัสที่ความสม่ำเสมอครับกำไรสม่ำเสมอครับไม่ใช่แจ็คพอตแบบลอตเตอรี่เหมือนมือใหม่คิดครับ เซียนจึงมองเกมระยะยาวครับ เซียนจะปรับตัวให้เหมาะสมกับตลาดและความเสี่ยง แตกต่างจากเม่านะครับ คือเม่าโอ้โหคิดจะรวยเร็วอย่างเดียว คิดว่าสูตรสำเร็จมันมีอยู่ในตลาดอยู่แล้ว แค่ เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อมาเสียบปลั๊กต้อง work เลย จบทำเงินรวยเร็ว จบแล้วทำอย่างอื่นต่อ ไม่ใช่ครับ ถ้าคุณคิดแบบนี้นะ ยากครับยากครับ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณ เข้าใจนะสิ่งที่เซียนเขาบอกว่าเออเนี่ยจริงๆอ่ะ อย่าไปโฟกัสที่ความแม่นยำครับ แต่โฟกัสเรื่องของ risk reward ครับ โฟกัสเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนของมันครับ โฟกัสเรื่อง trading psychology โฟกัสการบริหารความเสี่ยง โฟกัส position sizing โฟกัสที่การรอคอยครับ โฟกัสความสม่ำเสมอ มองเกมระยะยาวครับเหล่านี้ครับ มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในการเทรดมากกว่านะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับ นักเทรดมือใหม่ทุกคนนะครับ ก็มีหนังสือผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขียนอยู่นะครับ ก็เนี่ยเล่มเนี้ย สามเล่มนี้ครับเกี่ยวกับ mindset แล้วก็ trading psychology นะครับ ตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ